สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่วันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายนครับ เป็นช่วงโปรแกรมหลังฟุตบอลทีมชาติ ก็แต่ละสโมสรนะครับเริ่มขยับเขยื้อนที่จะกลับมาลงสนามทำการแข่งขันกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้พวกบรรดาลีกสวีเดนลีกเดนมาร์กนะครับ แล้วก็ลีกไอซ์แลนด์เนี่ยก็จะลงสนามทำการแข่งขันกันนะครับดิวิชั่น1เดนมาร์กจะเป็นการพบกันระหว่างโฮโบรกับลิงบี้นะครับ เดี๋ยวอัปเดตหน่อยว่าฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ก่อนเตะวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ลีกไอซ์แลนด์จะเป็น IA อาคราเนสเจอกับเบรดาบิกครับ ไปดูบอลดิวิชั่น1เดนมาร์กก่อนนะครับ คืนนี้คิกออฟฟาดแข่งกันในเวลาเที่ยงคืนโฮโบรปัจจุบันอันดับ 9 เจอกับลิงบี้อันดับ 5 ครับ ผลงานไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับโฮโบรชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 3 ส่วนลิงบี้ชนะ 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 ครับ เกมล่าสุดโฮโบรเนี่ยบุกไปเสมอกับฮาบิดอเปร่ 1-1 ก็ทำให้ 3 เกมหลังสุดมีครบทุกรสชาติชนะเสมอแพ้ เป็นผลการแข่งขันที่แบบมีหมดเลยครับ ก็ฟอร์มการเล่นของโฮโบรในบ้านฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าไม่ได้เป็นทีมที่แบบน่าไว้ใจมากนัก ยังไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอ แล้วก็ค่อนข้างแพ้บ่อยด้วย ในขณะที่ลิงบี้ครับเกมล่าสุดออกไปเสมอกับมิดเดิลฟาส 2-2 ทำให้ 3 เกมหลังสุดก็ยังไม่ชนะใครนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับลิงบี้ก็ได้เป็นทีมที่มีดีกรีเพิ่งตกชั้นลงมาจากลีกสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของเกรดนักเตะเรื่องของศักยภาพทีมเนี่ยดูเหลื่อมล้ำมากกว่าโฮโบรเล็กน้อยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมองแล้วเจ้าถิ่นก็ไม่ได้แน่นอน แล้วก็ฤดูกาลก่อน โฮโบรเองก็จบเป็นทีมอันดับครึ่งล่างของตารางคะแนนครับในดิวิชั่น1เองก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีครับของลิงบี้อาจจะเป็นเกมยากสักหน่อย แต่เชื่อว่าพวกเขาจะหาทางบุกเบียดเอาชนะ แล้วก็เก็บ 3 แต้มกลับบ้านมาได้สำหรับลิงบี้ครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับในฟุตบอลลีกของไอซ์แลนด์ลงเตะเวลาเดียวกันเที่ยงคืนครับเป็นการเจอกันระหว่าง IA อาคาราเนสทีมบ๊วยอันดับ 12 เจอเบรดาบิกทีมอันดับ 4 ครับอาคาราเนส 20 นัดแล้วนะครับมีเพียงแค่ 16 คะแนนเท่านั้น แล้วก็เก็บชัยชนะในซีซั่นนี้ได้เพียงแค่ 5 เกม แต่อย่างไรก็ตาม 5 เกมหลังสุดก็ไม่ชนะใครนะครับและหนักแพ้ด้วยแพ้ไปถึง 4 แล้วก็เสมอ 1 นัด ในขณะที่เบดาบิกครับตอนนี้ 20 นัดมีถึง 33 แต้มก็พอที่จะลุ้นแชมป์ได้อยู่แล้วก็พวกเขาไปลุยศึกฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมาจนกระทั่งกรุยทางผ่านเข้าสู่รอบลีกเฟสได้ ผลงานในบอลยุโรปก็ไปได้สวยไปได้ไกลเลยครับ ก็ ผลการแข่งขันแล้วก็ฟอร์มการเล่นในระยะหลังเนี่ยต่างกันพอสมควรครับเบดาบิกดีกว่าฟอร์มการเล่นในลีกหลังๆก็ดีกว่าชัดเจนอันดับนะครับอยู่สูงด้วย เป็นเกมที่ไม่น่ายากครับ 3 แต้มน่าจะการันตีสำหรับเบรดาบิกเลยครับ เพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาอาคราเนสเนี่ยเจอกับเบรดาบิกตลอด 3 เกมหลังสุดในลีกนะครับอาคราเนสแพ้ 100% เลย สู้ไม่ได้ครับ วันนี้ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าถิ่นแต่สุดท้ายแล้วน่าจะกินไข่ แล้วก็น่าจะเก็บผลการแข่งขันที่ตัวเองต้องการไม่ได้และน่าจะแพ้คาบ้านไปสำหรับอาคราเนสครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลวันนี้แล้วนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ